เอาละก็ขอกราบสวัสดีครับทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับเกม Rat Island ไม่ใช่ เดี๋ยวเอาใหม่เอาละก็ขอกราบสวัสดีครับทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับเกม Dark Days Zombie Survival อยู่กับผมบักจ๋าคนเดิม เพิ่มเติมวันนี้ คือ เพิ่มเติมวันนี้คือเซฟเก่ามันเล่นไม่ได้ครับ ผมก็ลืมไปว่าเกมนี้มันไม่สามารถ มันไม่ได้ลิงก์กับ YouTube มันไม่ได้ไม่ใช่ลิงก์กับ YouTube ไม่ได้ลิงก์กับ Facebook มันเหมือนว่าเกมนี้มันยังไม่ได้เชื่อมต่อกับอะไร มันเป็นแค่ตัวไฟล์เฉยๆแล้วทีนี้ผมล้างเครื่องไปแล้วไฟล์ก็หายไปด้วย เหมือน Last Day on Earth อะโอเค ผมก็ได้ไปซื้อกระเป๋ามานะเนี่ย ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่กดไลค์มา เพราะว่าผมขอยอดไลค์100แต่เกินคาดมีคนดูอยู่ โอเค ถ้ามีคนดูเกมนี้เดี๋ยวผมมาทำต่อให้แล้วกันเนาะ ผมก็ได้ลงทุนซื้อกระเป๋าไปแล้ว ผมซื้อกระเป๋านะ55 บาท ลงทุนซื้อเลยอะเพราะทุกคนเพื่อทุกคนเลยนะ ผมเห็นว่าทุกคนแบบอยากดูอย่างเงี้ย ผมเลยจัดให้ป่ะวันนี้ผมก็ได้ไปฟาร์มของ เพราะแล้วผมก็ไล่ฟาร์มของเรื่อยๆแหละ เพราะว่าผมอยากจะแบบ อะไรนะแบบว่า เพิ่งมาเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ของมันมีให้อัปเดตด้วยนะ ดูอย่างเตาเนี่ย มันมีให้อัปเดตกว่าคุณจะ craft ของอะไรพวกนี้ได้นะ คุณต้องอัพอย่างเงี้ยผมจะ craft เป็นเรื่องถ่านนะ ผมต้องอัพก่อนเป็นเหมือนแบบ ไอเตาถ่านเตาเผาเลเวล4อ่ะถึงจะเผาถ่านได้อ่ะ <laughs> มันมี การอัปเดตของเยอะเลยอัปเดตเกมเนี้ยอัปเดตอะไรใหม่จนเล่นแรกๆผมก็งงเอ๊ะอะไรวะทำไมผมจะเผาถ่านไม่ได้วะ ไปดูดีๆอ๋อมันต้องมีให้อัปเกรดอีกอัพอะไรอีกแล้วอัพช่องการเผาอีกอ๋อมันก็เล่นง่ายขึ้นเล่นอะไรขึ้น โอเคอันนี้ก็ผมก็เผาถ่านนะแล้วพอผมอัพไปถึงเลเวล4ระดับ4มันจะมีระดับของมันอยู่นะ โอเคนี่ก็ระดับ4เดี๋ยวผมขอเก็บของเก็บอะไรหมดก่อน เดี๋ยวจะออกไปฟาร์มเมื่อกี้มันมี ในส่วนของ map ใหม่มา เป็น map เหมือนเล่นครั้งแรกอะ่ะ เดี๋ยวเก็บของแป๊บนึง โอเคก็ได้เคลียร์ของเรียบร้อยแล้ว มีดที่ใช้นี่ก็ไปเอามาจากในถ้ำมาแหละถ้ำที่มีซอมบี้ไอ้อ้วนเฝ้าอะนะ คือมันจะ drop มันไม่ใช่ drop ดิมันจะมีมาให้ทุกวันนะทุกวันละชั่วโมงชั่วโมง เนี่ยมันมีแผนที่ตรงนี้มาใหม่มันคือสะพาน หน่วยทำลายล้างสะพานอะไรสักอย่างกลุ่มหน่วยทำลายล้างเนี่ยของที่มีก็ไม่ค่อยมีอะไรนะแต่มันเป็นสถานที่ใหม่ ที่เข้ามานะผมไม่รู้แต่ผมดูจาก สถานที่แล้วมันเหมือนตอนแรกที่เราเข้ามาเนี่ยอันนี้ก็ยังมีอยู่นะมันมีอยู่เรื่อยๆเลยมันเกิดทุกๆชั่วโมงหนึ่งอะ มาเรื่อยๆแต่อันเนี้ยมันเหมือนแบบ เหมือนที่เราเข้าเกมครั้งแรกอะมันจะเป็นสถานที่แบบนี้ให้เราอะเหมือนเป็นถนนอะจำได้ไหมถ้าคนเคยเล่นอาจจะจำได้ เข้าเกมครั้งแรกมันจะเป็นถนนแบบนี้เลยอะ แล้วเหมือนแบบว่ามันอัปเดตมาให้เข้ามาเล่นได้อะผมก็เล่นเฮ้ยเข้ามาเล่นได้เนี่ยขอลอง test หน่อยสิ ถนน แต่ด่านนี้มีกล่องนะ แต่ไอหลุมไอ้นั้นน่ะหลุมที่เป็นศพคนน่ะที่เราเข้าไปเก็บอ่ะมันไม่มีกล่องเนาะแต่ว่ามันก็จะมีคนแล้วของเก็บไปเก็บของในคนน่ะ จะอยู่ในถ้ำไอ้อ้วน วิธีเก็บก็ลอยอ้วนออกมาแล้วเราก็วิ่งไปเก็บแล้วก็ออกใช้สูตรผมอ่ะ <laughs> โอเคนะนี่ผมก็ได้ดาบมา2เล่ม มีปืนมีดาบดาบเดี๋ยวสู้ไอ้อ้วนไหวอยู่นะเพราะสลับดาบสู้ไหวอยู่ นี่ดาบ2มือด้วยชัวเป็นไงเรา ชัว2ทีหัวแตก2ทีเหรอ มันจะเปลืองไปไหมถ้าฟันทีเดียว ตายก็น่าจะโอเคนะใช้ปืนดีกว่าแล้วกันปืนก็มี ยิงหัวยิงหัวยิงหัวเป็นไงเราซอมบี้ ยิงหัวอันนี้แผนที่ใหม่นะไม่เคยฟาร์มเฮ้ยเดี๋ยวเจอไอ้กายพันธุ์ ไอ้มนุษย์กลายพันธุ์ ในห้องอุ้ยมันกำลังจะดูในตู้คอนเทนเนอร์มีอะไรหรือเปล่า ไอ้ได้เล็งหัวให้ดีเล็งหัวไปดิหัวไปดิหัวไปดิ ติดหัวไอ้ตัวนี้เล็งแต่หัวติดแต่หัวเล็งแต่หัวนั่นตัวลอยไปเลย <laughs> เฮ้ยได้ขวาน โอเคนั่นเดี๋ยวผมไปตัดไม้ดีกว่าเอาขวานไปอันนี้ไปเอาไม้เอากระบองดีกว่านะประหยัดของ ตัดขวานเอาขวานตัดได้ขวาน2มาด้วยนะ เอ้าตัดไม่ได้ต้นไม้นี้เป็น <laughs> ออบเจกต์ประกอบฉาก <laughs> ก็นึกว่าตัดได้โอ้ยไป สำรวจต่อ ยิงหัวซอมบี้ หัวดิหัวดิ หัวหัวหัวเก็บให้หมด เก็บของด้วยโอ้ได้อาหารกระป๋อง เก็บปั๊บ ตู้คอนเทนเนอร์เต็มเลย อู้ดูกล่องโอ้ยมนุษย์กลายพันธุ์ ไอ้อ้วนไอ้อ้วนเดี๋ยว มันยังไม่ได้อะไรเลยไอ้อ้วนต้องเปลี่ยนเป็นมีดเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นมีด2เล่มก่อนถ้ามีด2เล่มมาสู้ไอ้อ้วนไหวไม่เป็นไรอ้วนมาเดินช้า มาห่างๆเปลี่ยนเป็นมีด2เล่มโอเค สู้ไหวอยู่แล้ว ไอ้อ้วน2เล่มมีด2เล่มเนี้ยฟึบมีดดีด้วยนะ สลับฟาดอ้วนแล้วมันเดินช้าด้วยบอกเลยกินนิ่มแต่เลือดมันเหลือครึ่งหลอดมันจะวิ่งไวนะ แล้วมันเลือดมันใกล้จะหมดเหลือประมาณ 30% มันจะกระโดดอย่างเงี้ยแล้วเลือดมันจะเด้งด้วยนะเวลามันกระโดดอ่ะ นี่แด สวยไม่รู้ว่าเขาปรับหรือยังแต่ว่าตอนแรกเลือดมันกระเด้งนะแต่เมื่อกี้ตอนที่สังเกตดูมันไม่กระเด้งแล้วนะแต่ก่อนหน้านี้เลือดมันกระเด้งจริงนะเลือดมันเวลามันกระโดดเงี้ยเลือดมันจะเด้งขึ้น ไฟฟ้าไม่ช็อตโอเคนึกว่ามันจะช็อต กล่องสวยนะเนี่ยโอ้โหอุ้ยตัวอะไรวะนั่น นู่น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  เห็นปะน่ะ ตัวอะไรนะ ซอมบี้อย่าบอกว่าไอ้ยักษ์เหรอเขาเปลี่ยนไอ้ยักษ์แล้วเหรอ ซอมบี้กลายพันธุ์อะไอ้ยักษ์อะที่ผมเรียกอะซอมบี้นักขุดอะไรสักอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้ละนานละ มันเป็นตัวยักษ์อะไอ้ยักษ์อะซอมบี้ยักษ์อะ หรือเขาเปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วเหรอ แต่มันก็ดูแบบดูโหดอยู่นะมันก็คล้ายๆไอ้ยักษ์อยู่แต่ว่ามันดูโหด ไอ้ซอมบี้กลายพันธุ์ ตอนนี้เดี๋ยว ปืนยิงแล้วกันเนาะ ประหยัดมีดเอามีดฆ่าอ้วนนี่แน่นี่แน่ นี่แน่ หลบล่อเข้าหัวเข้าหัวตอนนี้กำลังติดหัวติดหัวเข้าหัวไปดิตัวลอยไปเช ข้างล่างมีกล่องหนึ่ง ซอมบี้เก็บให้หมดเก็บซอมบี้ด้วย เก็บของ โอ้ได้รองเท้าเอ้ยเดี๋ยวโอ้ยตัวนี้เกิด นักซุ่มโจมตีเรา หัวโยกไปเอาซะหัวหลุดเลยทีเดียว เก็บ รองเท้าโอ้รองเท้าใกล้พังแล้ว เก็บไปก่อนแล้วค่อยคัดเก็บ เช็คออกมา นี่ก็เก็บ เช็คออกมา นู่นน่ะไอตัวนู้นน่ะ ตัวมันน่ากลัวจังนะ <laughs> ตัวมันขาวๆเหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะแบบมนุษย์ที่มันกลายพันธุ์เหมือนซอมบี้อ่ะใน ตัวอะไรนะตัวบอสอ่ะใช่ไหมคล้ายๆตัวบอสใน เดดอะไร อะไรอีวิลอีวิล สักอย่างลืมแหละ เคลียร์ของก่อน ได้แสลงเยอะอยู่นะเนี่ย เขาแจกแสลงทั้งสองอันเนี่ย สองอันเลยละผมเอามาอันนึง <laughs> กินเบอร์รี่ให้เลือดให้มันเต็มเอาหิวอาหารโอเค กล่องมันอยู่ตรงนู้นน่ะอยู่แถวไอ้ยักษ์อยู่อ่ะ แล้ว ถ้าฆ่าหมดคงไม่ได้นะเดี๋ยวผมลองย่องไปดูดิถ้าว่าโดนไล่นะผมต้องรีบหนีออกเลยนะ โอเคเฮ้ยกล่องนี้ได้กล่องนี้ได้โอเคกินฟรีกินฟรีย่องมา สวย <laughs> มันมี4กล่องอะแมปเนี้ยเดี๋ยวต้องเก็บอีกกล่องนึงโอ้ได้แฉลงมาอีกแล้ว ก็ดีไม่ต้องครับ อย่าถือปืนอย่าถือปืนเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้ปืนเดี๋ยวลั่นใส่ซอมบี้แล้วจะยุ่ง โอเค ถ้าผมจะไปทางนู้นต่อต้องฆ่าอ้วนปะ แผนที่ก็ดูลำบากซะด้วยนะ แล้วอีกกล่องนึงมันอยู่ทางนู้นน่ะทำยังไงดีวะเนี่ย ถ้าย่องไปจะรอดปะเนี่ย ดูมันโยกโย โย โย <laughs> พร้อมไฟอ่ะให้มึงมาเลยวะมึงจะเอาไงวะมึงมาเลยกูพร้อมไฟเต็มที่เลย <laughs> เหมือนนักมวยอ่ะดูกำหมัดกลมๆเดี๋ยวผมมองทางวิ่งกันนะโอเคถ้าแบบโดนซอมบี้แบบมันรู้ตัวผมต้องรีบวิ่งออกทางนี้โอเคนั้น ถ้าย่องไปเก็บได้ไหม อย่านะอย่านะอุ้ยไอ้นี่ก็กลายพันธุ์ รู้สึกไอ้อ้วนระยะการมองเห็นมันจะสั้นนะมันต้องเข้าไปใกล้ๆจริงๆมันถึงจะตามนะ ที่เหลือเราก็ ย่องย่องย่องดูพื้นที่ถ้าซอมบี้ตามผมรีบวิ่งไปทางนู้นเลยนะผมจะไม่รอละ ผมรีบลุกวิ่งเลยเดี๋ยวย่องมาเก็บได้ป่าวะเนี่ย ถ้าเก็บได้ได้เก็บฟรีนะกินนิ่มเลยอะ <laughs> 4 กล่อง ไม่ต้องฆ่ากับซอมบี้ฆ่าแต่อ้วนตัวเดียวถ้ามันมีแผนที่นี้โผล่ขึ้นมาอีกอะ แผนนี้เป็นแผนที่อีเวนต์นะมันจะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วแต่เราบางวันมันก็ไม่เกิดบางวันมันก็เกิดนะครับ โอ้ได้เสื้อ โอ้เสื้อ2อะมา2ตัวรองเท้า2มา1รองเท้าเขียวอะ เสื้อเขียวรองเท้าเขียว เรียกตามขอบสีแล้วกันเนาะจะได้ไม่งง ออกมาดิครับเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เตรียมตัวไฟดูมันน่ากลัวไงไม่รู้แบบตัวดูแบบมันน่าจะอึดถึกทนอะแล้วตีแรงอะเข้าใจไหม ไม่กล้าจะเข้าใกล้มันเลยไม่กล้าจะไฟกับมันเลยเดี๋ยวผมย่อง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 กลับกลัว บอกเลยของผมยังไม่พร้อมนะแล้วของผมพร้อมนี่บอกเลยผม บู๊แหลกแจกแล้วเนี่ย ที่ของผมยังไม่พร้อมผมเพิ่งเริ่มเล่นเอง โอเคน่าจะพ้นระยะนี้แหละ <laughs> หมดแล้วนะ4กล่องโอเคถ้า4กล่องหมดแล้วก็ปะกลับดีกว่า อุ้ยเฮ้ยอ้วนอ้วนหลบหลบหลบอย่างนี้หีบก็เป็นหีบป่าไปแล้ว ปะ วิ่งยาวๆ <laughs> นึกว่าจะไม่มีคนดูแล้วนะเกมเนี้ยเอ้ยมีรถนี่หว่าตรงนู้นก็มีรถแต่งัดไม่ได้นะ นึกว่างัดได้ได้แสลงมานะสาวว่าจะงัดได้ ปะงัดอะไรไม่ได้กลับดีกว่า ทางออกน่าจะออกได้ทางเดียวมั้งผมคิดว่าน่าจะออกนี่แหละตรงทางเนี่ย ถนนนี่แหละ ทางออกนะ <laughs> Easy loose <laughs> ง่ายๆเลยปะกลับบ้านของก็พอมีอยู่ ไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวไป Easy Loot ใช่ไหม รู้สึกว่าผมเคยไปเก็บกล่องอยู่ประมาณ 3-4 กล่องอยู่ที่แมปไหนนะเดี๋ยวนะนี่ ฐานทัพ ตรงฐานทัพน่าจะใช่อ่ะ ดูของก็เดี๋ยวจัดของก่อนนะ เอา อะไรดี ต้องเคลียร์ของก่อนน่าจะพออ่ะดูจากของแล้วน่าจะพอ เดี๋ยวไปเก็บกล่องไปเก็บฟรีไม่ใช่ว่าฟรีอ่ะมันประมาณได้ 2-3 กล่องอ่ะที่ไปแล้วเก็บฟรีได้ของดีด้วยนะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ดีเดี๋ยวเคลียร์ของทิ้งไปด้วยไม้นี่ไม่เอาไว้ก่อน อะไรอ่ะ ครับในส่วนของรองเท้าไอ้ผ้าเป็นเดทไปผ้าผ้าเป็นเดท ผ้ากล่องพยาบาลนี่อาหารนะกินกระป๋องทิ้ง มันได้แบบมีช่องเยอะๆหญ้าทิ้งไปเลย โอเคประมาณนี้น่าจะพอแหละ ที่เหลือไปเก็บดูว่าจะเยอะไหมค่อยคัดอีกทีนึง <laughs> แล้วพี่เสียดายน้องค่อยคัดเอา ไป เราโหลดนิดนึง อัปเดตมาใหม่ก็น่าเล่นขึ้นนะขายของ <laughs> ไป ใครอยากได้นี่สไนขายของ มาทีนี้มันจะมีให้ซื้อ ใครสายเปย์ก็ซื้อได้เลยแต่ผมเอาไว้ก่อนนะผมพอละซื้อกระเป๋าใบเดียวก็คุ้มแล้วกระเป๋า ลูกเนี้ย กล่องเยอะอยู่นะแมปเนี้ย ผมเคยมาเคลียร์อยู่นะเมื่อซีซั่นก่อน บอกว่าซีซั่นดีป่ะ อันนี้ก็ซอมบี้กลายพันธุ์ มันจะเฝ้าอยู่ตรงนี้สองฝั่งมันมีสองฝั่งเลยตรงเนี้ย ชุบชุบชุบ ชุบชุบ ชุบ <laughs> ทำไมดาบมัน แทนที่ดาบนี้จะฟันท่าดีๆกว่าไม่ได้ดาบนั้นดีกว่า เหมือนดาบสองมือ เท่ดีนะท่าฟัน มาลุ้นว่ากล่องนี้ได้อะไร ลุ้นของดีปืน drop อู้ของเยอะอยู่นะไอ บล็อกอิฐดำๆเนี้ยก็ ถือว่าคุ้มนะ กาแฟนี่ก็กินฟรีไปเลย กระป๋องอาหารกระป๋อง กินไปเลยแล้วกันนะพวกนี้กินไปเลย เอาไม้มาโอเคพวกนี้ก็ไม่เอาทิ้งไปเลย ไป ทางนั้นไม่มีอะไรอยู่แล้วประตูไอ้โกดังตรงนั้นน่ะ ของยังไม่พร้อมนะแต่ว่ามาสำรวจคร่าวๆได้พวกนี้คือเรามาเราคือกระบองไม้โง่ๆมาก็มาเข้ามาได้นะอุ้ย ไปใกล้ตัวนั้น เนี่ยคือเอากระบองไม้ก็ได้ไม่ต้องเอามีดแต่พอดีมีดผมเหลือจากไป ถนนมาเมื่อกี้ไง ก็เลยเอามาใช้ชึบ แต่ก็เสียดายมีดอยู่นะ <laughs> กลัวมันจะพัง ไว้ไปคายอ้วนได้อีก แต่เก็บมาใกล้พังอยู่แล้วทำไมไม่ให้ของเต็มมาก็ไม่รู้นะ กินอาหาร ใส่ไอ้นี่ลวดอาหารกินให้หมด กินปะ ส่วนใหญ่ก็มีแต่อาหารเหรอ ทำไมคราวก่อนมันได้ของดีกว่านี้อยู่นะได้พวกตะปงตะปูด้วยเห็นไหมในนี้ไม่มีอะไรนะเป็น object ประกอบฉากเฉยๆไม่มีอะไรให้ไม่มีอะไร drop เลย ไม่รู้อนาคตไม่น่ามีมั้งเพราะทำมาเป็นของประกอบฉากแต่ใหญ่อยู่นะ map เนี้ยไอพื้นที่แผ่นเนี้ย แผ่นละพื้นที่ map เนี้ย ใหญ่อยู่นะ เอาปืนไป ไปยิงซอมบี้ดีกว่ามีดประหยัดเก็บมีดไว้ดีกว่า ตรงนั้นก็เป็นกองขยะตรงนั้น loot ได้นะกองตรงนั้นน่ะ แต่จะไปเก็บได้ปะนั่น เอ้านี่ไงไอ้ยักษ์ เอ้าไอ้ยักษ์ก็ยังอยู่เนี่ย ก็แสดงว่าตัวเมื่อกี้เป็นบอสตัวใหม่นะไม่ใช่ไม่ได้ตัวนี้ตัวนี้ยังอยู่นะ <laughs> ผมก็นึกว่าเขาเปลี่ยนบอสไปแล้วยิงซอมบี้ดีก่อนปั๊ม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 ไอ้ยักษ์ก็ยังอยู่ไอ้ยักษ์ก็ตีแรงอยู่เหมือนเดิม แต่มันแพ้ปืนลูกโม่นะไอ้ยักษ์อะ เดี๋ยวผมคราฟ พักใหญ่ๆอะ <laughs> ผมคราฟของได้พับคราฟปืนได้พักใหญ่หนึ่งแหละแต่ค่อยไปบุกอันนี้กันบุกฐานทัพ ทหารอะ มันมีฐานทัพทหารที่เป็นแบบเขียวๆอะอีกอันหนึ่ง อันนั้นแบบว่าเป็นฐานทัพใต้ดินเลยอะ นี่ก็ยิงซอมบี้ตัวนี้ stealth ได้ไหมอะไปใกล้แล้วก็ มีฉับหัวเงี้ยทีเดียวตายเงี้ย แทบจะจูบแล้วเนี่ย ฟันเอา โอ้โหต้องฟันอะ3 ทีอะ มีดดีอยู่เนี่ยฟันต้อง3ทีมีดขอบม่วงเลยเนี่ย นะนี่ก็ ฆ่านี่ไก่พันหัวแตกเลี้ยงหัวหลุดไปเลย ได้อยู่ประมาณ4กล่อง มาที่เนี่ยได้4กล่องแล้วก็จะมีกล่องอีกข้างหน้าอีกอันหนึ่ง โอเค โอ้โหได้ลวดนี่ก็จำเป็นอยู่นะใส่เสื้อเต็มไปแล้วกันอาหารกินไปให้หมด โอเค นู่นฝั่งนู้นมีกล่องหนึ่ง นะ เดี๋ยว เปลี่ยนเสื้อดีกว่าใส่เสื้อใกล้พังก่อน แล้วงั้นค่อยเปลี่ยนเสื้อเต็มกลับบ้าน ถ้าไปทางนู้นอ้อมทางนี้ดีกว่าไหมอ่ะเพราะไงเดี๋ยวเราก็ต้องไปสำรวจทางนู้นอีกทีหนึ่ง ได้มาเก็บอันนี้ด้วย เหรียญทองคืออะไรวะอ๋อเหรียญทองไม่รู้ไปทำอะไรมันน่าจะไปย่อยละมั้ง น่าจะเอาไปเครื่องแยกส่วนอะไรเงี้ยแต่ผมยังไม่มีเครื่องแยกส่วน ไป ยิงซอมบี้หัวแตกเร็วอัพเลย หรือมันอัพอยู่แล้ววะ <laughs> เก็บกินกินเก็บ อ้วนอยู่นู่น กล่องนี้กล่องฟรี ได้กล่องหนึ่ง โกดัง6โกดัง6นั้นมีเหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะหุ่นยนต์นะ ไป ใส่รองเท้าใหม่ด้วย โอเคใส่ของใหม่ไปเลยยังไงก็ไม่ได้บวกละไม่ได้บูเลยไม่ได้บวก ของประมาณนี้โอเคคุ้มอยู่ <laughs> มาไม่ต้องเสียอะไร มาฟาร์มของเกมนี้ส่วนใหญ่ก็เราจะฟาร์มเกมนี้เกมนี้มันเป็นเกม เล่นคนเดียวนะมันเป็นเกมที่ใช้เน็ตมันใช้เน็ตนะไม่ได้เป็นเกมออฟไลน์เป็นเกมใช้เน็ตแต่ว่าเล่นคนเดียวนะ เล่นคนเดียวเล่นออนไลน์ไม่ได้แต่ ซอมบี้แต่อนาคตไม่รู้นะเผื่อทีเขาจะอัปเดตเข้ามาในส่วนของเล่นกับเพื่อนได้อันนี้ก็ไม่แน่นะ เพราะเกมแนวนี้ส่วนใหญ่เขาก็เล่นกับเพื่อนได้แล้วอย่างเห็นไหมอย่างLast Day on Earth อะตอนนี้มันเล่นกับเพื่อนได้แล้วแต่ว่าเราต้องไปที่เป็นแมปหนึ่งที่เราจะสามารถเจอผู้คนคนอื่นเล่นได้ เมื่อก่อนมันก็เป็นเกมแนวนี้เลยเอ้ยซอมบี้ เกมคล้ายๆอย่างนี้เลยที่ว่าเล่นคนเดียวฟาร์มคนเดียวเงี้ยสร้างบ้านกันซอมบี้บุกบ้านอะไรเงี้ย หรือไปตีบ้านแคมป์ไปตีบ้านคนอื่นได้ แล้วคนอื่นมาตีบ้านเราได้อะไรเงี้ยแล้วซอมบี้บุกเงี้ย นั่นน่ารูปแบบมันน่าจะคล้ายๆกัน ในการเล่นนะ อนาคตอาจจะแบบว่ารับเล่นกับเพื่อนได้ เก็บไม่ได้ของเต็ม เขาคงไม่จำเป็นอันเนี้ยไม่ต้องใช้ละ ถ้าเข้ามาที่ฐานทัพตรงนี้นะเป็นฐานทัพที่ปล่อยจรวดอะที่เนี้ยคือเราเข้ามาเราออกไม่ได้ไอ้ยักษ์อยู่ตรงนั้นต้องชะลอไป เราย่องไปเด็กชะลออะไรเรา ทางออกคือทางนี้ทางเดียวเลยนะถ้าเข้ามาในนี้แล้วอะ ไม่มีทางออกทางอื่น หวังว่าจะรอด รอด ไม่นะ ไม่นะ อย่าเห็นนะ สวย สวยงาม ปะกลับยาววิ่งยาว <laughs> รูทอีซี่ตามเคย เนี่ยทางประตูเป็นประตูแบบเปิดอย่างเงี้ย แล้วเข้าออกได้ทางเดียวด้วยเนี่ย ถ้ามาที่เดียว <laughs> ปะกลับก็ คงไม่มีอะไรแล้ววันนี้ก็มา อ่ะผมขออีก100ไลค์สำหรับคนที่อยากจะดูต่อนะ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมต้องขยายบ้านก่อน ตอนนี้บ้านยังหลังเล็กอยู่เลยนะ ช่วยกดไลค์ด้วยละกันนะครับ แมปใหม่ก็เยอะอยู่นะ ดูแมปพื้นที่ ช่วยกดไลค์ขอ100ไม่ขอมาก ถ้าเกิน100เดี๋ยวผมมาทำต่อให้ <laughs> สำหรับคนที่อยากดูเกมนี้ต่อ แต่พาไปดูบ้านตอนนี้บ้านยังเป็นหลังเล็กอยู่เลย แต่รอบหน้าเดี๋ยวผมจะขยายบ้านให้มันหลังใหญ่กว่านี้ก่อน เดี๋ยวขอฟาร์มรอบนอกอะไรอีกนิดนึง แล้วก็หาของหาอะไรได้ หรือมันมีอะไรที่ว่าแปลกใหม่หรืออัปเดตมาใหม่เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้ดูแล้วกันนะ ถ้าว่ามันไม่มีอะไรแปลกใหม่เดี๋ยวผมมาขอฟาร์มเก็บของไปเรื่อยๆก่อน เก็บของจนแบบว่ามันพอไปฟาร์มเมืองนู้นฟาร์มเมืองนี้ได้แล้วค่อยมา ทำคลิปอัปเดตอีกทีแล้วกันนะครับ ก็โอเคครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็เนี่ยบ้านก็ยังหลังเล็กนิดเดียว <laughs> เดี๋ยวรออัปเกรดให้มันหลังใหญ่กว่านี้ก่อนนะ EP หน้าเดี๋ยวผมจะขยายบ้านก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย โอเย้